สวัสดีครับผม Little Boy นะครับ offlane ทีมบุรีรัมย์ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำฮีโร่ Astrid แบบคร่าวๆครับ จุดเด่นเร่งเลือดพุ่งได้หลบได้ ก็ rune ที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็น rune Onslaught นะครับ แล้วก็ Assassinate Dragon Claw ครับ ข้อดีของ rune นี้นะครับ ก็จะทำให้ Astrid ในช่วงต้นเกมมีความเก่งมากๆครับ เพราะว่า skill แรงแล้วก็ พุ่งตีแรงครับ
คือสงสารน้องคือพยายามหาข้อดีให้เลย เดี๋ยวหนูเข้าพลังแฝงได้เลย
ก็พลังแฝงที่ใช้นะครับผมแนะนำเป็น Curse of Death นะครับเพราะว่าผมคิดว่า Astrid เป็นตัวที่ trade สั้นในเลนค่อนข้างเก่งนะแล้วก็ Astrid พุ่งค่อนข้างเยอะครับผมว่า Shadow Blade คุ้มนี่อันนี้แล้วแต่สถานการณ์ครับ Bone Cutter ก็โหดเพิ่ม damage ก็ได้ผมว่าเพิ่ม damage ก็ดีต้นเกมจะได้โหดพลังแฝงอันนี้ก็ลด cooldown spell เลยครับหมดแล้วก็ลด cooldown ulti เกียนครับนี่เกียนไปที่ item กันต่อเลยก็ผมแนะนำเป็นโอดินแล้วกันครับนี่โอดินแล้วก็ถ้าอีกฝั่งมีเวทเยอะนะครับก็ออกทอยได้แต่อีกฝั่งเวทแบบไม่ได้แรงมากก็ออกดาบแดงก็ได้ครับเพราะว่า Astrid มีดาบแดงก็เก่งจีท้ายเป็นก่อเกิดก็ได้ครับนี่ประมาณนี้วิธี combo Astrid นะครับง่ายๆเลยก็กด skill 2ครับตีธรรมดาแล้วก็กด skill 1ตีธรรมดาแล้วก็ ulti ครับแล้วก็ฟันเลยปุ๊บ ไม่ประมาณนี้ครับประมาณนี้โคตรง่ายโคตร easy ก็ skill 1ของ Astrid นะครับก็จะมีทุกครั้งที่เราเหวี่ยงดาบนะครับเราก็จะได้ค่า stat ตีเร็วแล้วก็ค่า stat เจาะเกราะเพิ่มนะครับก็คือ stat Astrid มันจะ stat ได้3ทีนะครับนี่สมมติผม skill โดน3ทีนะเราจะได้ค่า stat ตีเร็วแล้วก็เจาะเกราะเพิ่มนะแต่ถ้าเรา skill โดนคนเราก็ได้1แต่ถ้าเรา skill โดนคน3คนเราก็ได้3นะ3 stack นี่แล้วก็ทุกครั้งที่ Astrid ตีธรรมดานะครับจะได้ cooldown skill 1 skill 2ก็คือเริ่มเกมมานะครับผมแนะนำให้ซื้อดาบเหล็กนะแล้วก็อัพ skill 1ครับแล้วก็เข้า creep ครับเข้า creep ให้แล้วก็ skill 1เหวี่ยงดาบให้โดน creep 3ตัวครับเพื่อที่เราจะได้สร้างความได้เปรียบภายในเลนนะถ้าศัตรูมายืน trade ตรง creep กับเราเราก็จะสบายนะถ้าเราเคลียร์ได้ก่อนเราก็มาเก็บปูตรงกลางแม่น้ำนะแล้วก็เก็บบ้านเราด้วยจะได้รวยๆก็ Astrid ก็เล่นง่ายๆนะครับประมาณนี้ครับสำหรับใครที่อยากหัดเล่น offlane นะครับก็ลองไปเล่นกันได้นะโคตร easy เลยว่ะวิววิววิวผมโคตรมันเลยว่ะ